เตี๋ยวมาแล้วค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่น้อง มาดู นี่ก็ต้มเตี๋ยวต้มยำเหมือนกันพี่น้อง ใต้สะพานมีทุกอย่างเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนเลยเดี๋ยวสิสั่งอีกอย่างอีกน้ำหลังพี่น้อง
ตักกิน เอาไปใกล้ๆอ่ะกิน
วันนี้แก้วในสอนมากันเกลี้ยงมากันครบ
นามสกุลแก้วยายสอนมากินเตี๋ยว
พี่น้อง เตี๋ยวต้มยำน่าอร่อย
กินนี่แหละลูกแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องแม่ลูกอ่อนก็เป็นเนี่ยกินมื้อหนึ่ง
กินมือหนึ่ง
มื้อหนึ่งกินเตี๋ยวมื้อหนึ่งก็ อุ้มลูกไว้ อร่อยไหมคะน้องหนิง
จืด
จืดก็แถมนี่นี่
ใส่ จืดใส่น้ำปลาไป
น้ำปลาอะไรก็มีอยู่ นี่เตี๋ยวของแม่มอนพี่น้อง มื้อนี้มากินเตี๋ยวกันทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไอ้แวะซื้อให้
น้องแม่ลูกอ่อนพี่น้องแม่ลูกอ่อนสั่งเบิ้ล
ยายมองไปกินลองไปทำกินดู
เตี๋ยวสอง
กินข้าวด้วย
แล้วก็มีข้าว
กล้ากิน
ข้าวกะเพราทะเลพี่น้อง
เออเออ
แม่ลูกอ่อนได้นี่ ซัดไปสองเบิ้ลเลยพี่น้องเอ้ย
จะมาจ่ายเอง
อยากกินข้าวเปล่า
อะไรแล้ว
ปะกินได้ไหม
อย่าให้ใกล้แวะแล้วหนูจะไปกับก้อน
จะมากินกะเพราหมูอะไรมี
กินเปล่ากินก็สั่งเลยดิ
เออ
ตาเก่งตาเก่งตาเก่ง
มี
น้องมีน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มากวนแม่กินเตี๋ยวกันเลยอันนี้
ใจละ อย่ามาว่า
ยัวเพิ่นหลินก่อน ปล่อยให้เพิ่นกิน
ขากลับ ขากลับเดี๋ยวอะไรก่อนเดี๋ยวบ่อย
เบิร์ด
เบิดบ่ เบิดพี่น้องแม่ลูกอ่อนเฮ็ด
ทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยว
เทิงข้าวเทิงก๋วยเตี๋ยว
มาพอกินแล้วน่ะ
สัตว์เบิ้ลเตี๋ยวก็ซองอีกเนี่ย ข้าว
กินมั่ง
กะเพราอีกป้าโทษโพด โพดแม่ลูกอ่อนบ่ให้น้ำหนักกันจักกิโลก็
70 กว่ากิโล78
78 กิโลลูกสาวแม่มอนกว่านี่กินคักกินแน่เตี๋ยวเบิ้ลแล้วมีข้าวกะเพรา ทะเลอีกจานหนึ่งพี่น้องโอ้ยกินคัก ก๋วยเตี๋ยวญวนน่ะปากน้ำประแสพี่น้องอยู่ใต้สะพานเนี่ย หันหน้าเขาบนลานกระจกนี่แซ่บกับเขาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดข้าวผัดมันอยู่ในนี้มันสิมีบ่อนรีสอร์ทพร้อมมันมีห้องพักพร้อมเด้อพี่น้อง
ไปกลับบ้าน
ไปกลับ
ป้ากลับแบบพี่น้อง
ไปกลับบ้านพ่อนไปไปน้องหนิงไปกลับ
เดี๋ยวจะหนูกลับกับก้อนนะ
ไม่ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่มอน
มา
อืม
ไปพี่น้องมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ยวนน่ะ
อืม
ทางเขาประแสทางเรือรบพี่น้อง
อืม
ที่แม่ม่อนลงวางแซ่บๆเลยพี่น้อง
อืม อืม
มื้อนี้มากินมื้อนี้วันเสาร์ค่ะพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อพี่น้องทุก
อืม
อยู่ใกล้ๆหนิงนะเดี๋ยวหนิงตกจับหนิง
คน แซ่บนะคะ
น้องมีนสวัสดีค่ะก่อน
ไว้เดี๋ยวหนิงตก
น้องมินสวัสดีย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนาะ
ครับสวัสดีค่ะ
อืม
ครับสวัสดีค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตาแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
ครบเซตเขาเรียกว่าครบเซต
อันหนิงอ่ะ น้องเองน้องหนิงสวัสดีค่ะน้องหนิงก็มาพี่น้องเบิดมาเบิดทุกคน
ครบเซตไปเลย
นามสกุลแก้วไก่สอนมาทั้งนั้น
ครบหมด
<laughs> ครบหมดนามสกุลแก้วไก่สอน
ครบครบครบหมด วันนี้ครบจริง
<laughs> ไปโรงเรียนเขายังบอกโอ้โห
ๆไม่มีขาดเลยอ่ะ
เด็ก3-4 คนเนี่ยแก้วไก่สอนทั้งนั้นเลยเนาะเขาบอกอันนี้เขาเซลเล่นอยู่
ไอ้คู่เอ๋ยใช่ไหม
ก็เอ่ย
อืม วันนี้แก้ไปต่อมากันพร้อมหน้าเลยอ่ะ
อันนี้แก้วไก่สอนมา
หลับ
หลับกันเท่าไหร่กัน
อยากกิน
ไปกินกันค่ะ คักเลยพี่น้องธรรมชาติดี
เออตีตีเลยนะ ตีนั่นไม่ใช่
นี่ ธรรมชาตินู่นก็เป็นสะพานพี่น้อง
ตีมันออกมาตอนเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาฮอดเฮือนแม่ม่อนก็แวะไปซื้อ
พิซซ่า
พิซซ่าพี่น้องสองอันไว้ให้น้องก้าเพิ่นมากิน ไปเรื่อยลบมื้อนั้นเพิ่นก็กินถาดน้อยนะพี่น้องอันนี้ซื้อถาดใหญ่นะ มากินกันกับน้องเหน่งด้วยนี่
ผัดกลาง
สวัสดีค่ะมากินด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ
กินพิซซ่ากับน้องก้าด้วยค่ะนี่คนกับพี่น้อง
ไม่เอานี่
น้องเพิ่นคนละอันพี่น้อง
เอานี่
เออเดี๋ยวน้องมินแม่ให้
มันเหลือผลเลยไม่ว่าจังสิกินน้ำจุเพิ่นท่านบ่เหลือแล้วก็ยา
เดี๋ยวนี้รับเอง
โอ้ยเป็นยังมันสิบุเหลือ
พี่น้องของแบบนี้
แม่จะ ขอไล่กันนะ
เหลืออยู่แล้วจ้า
เขาตัดให้แล้วน้องมินขึ้นมาน้องมิน
เอาน้องมินก้าวแตกมันนะ ดูเรือหลบแซ่บกลัว
อุ้ย
ซื้อใช่เนี่ย
เขายิ้ม
อย่าไปซื้อเขาดินก็บอกให้ซื้ออยู่นี่
เรียนรู้จะทำเอง
เฮ้ยมันซ้อนคนละอย่างกัน
บอกไปซื้ออยู่นี่อยู่เกาลอยนี่
โอ้ บกล้าแซ่บ
มีถาดน้อยถาดใหญ่เต็มเลย
อย่างนี้แหละแซ่บ
อืม
กินเลยทำให้หน่อย ว้าว
อืมอร่อย
อร่อยป่ะ เออช้อนมาตัก
กินโชว์
อืมหอยทำไมเนี่ยอืมมินอ่ะ
มีโฮเลย
เรือลบอร่อยกว่ามั่ง เนาะกะ
ไม่รู้
อร่อยอย่างเดียว
อุ้ยเอาไม่รู้รอตั้งนาน
อืม ผ่าอยู่มัน
แม่ม่อนจับเอาพี่น้องแม่ม่อนจับเอามันสั่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้เหรอยังมา
มันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพื่อนๆแม่ม่อนจับเอาบ่ได้อันบ่ได้เข้าไปเอาอันน่ะ
หน้านี้อร่อย
ข้าวบัวกินบะ
ไม้ฟรีๆ
นี่อร่อยกว่า
อันไหน
อันนี้ก็ทำสด
อันไหนอร่อย
อันนั้น มันเป็นหน้าอยู่แล้วอันนั้นเป็นหน้าแล้วเขาเอาไปอบเฉยๆ
อืม
อันนี้ก็ทำสดเลย
กินได้ไหมแม่ อ๋อ
อืม
อืม น้องหนิงเอาอีกไหม
เอาเจ้านี้
เดี๋ยว เอาเหลือลูกก่อน
อืมอืมอืม
อร่อยไหมน้องก้า
อร่อยครับ อร่อย
อ่ะ กิน
น้องมีนล่ะอร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยค่าที
อร่อยค่ะ
เออ แกงง่องวดี พูดจาดีอยู่ในรถนั่งมา พูดมีหางเสียงค่าค่า สำหรับคลิปนี้กับแม่ม่อนไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์
อ๋อ
กดแชร์ กด subscribe แม่มอนน้องกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
อืม